สวัสดีครับพี่น้องนะครับที่ติดตามทั้งช่อง YouTube ของช่องสีทองฟาร์มฟาร์มไส้เดือนนะครับผมต้องใช้คนท่องเจ้าของฟาร์มไส้เดือนสีทองฟาร์มฟาร์มไส้เดือนนะครับ ที่อำเภอพิบูลมังสาหารจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ สิ่งที่พี่น้องเห็นอยู่ตอนนี้ครับพี่น้องนะครับเป็นปุ๋ยหมักจากถังหมักแก๊สนะครับ ซึ่งทั้งสีทองฟาร์มเขาจะใส่ปุ๋ยหมักจากถังหมักแก๊สในปีละร้อยกว่าตันพุ่นเด้พี่น้องนะครับเราจะใช้มาเป็นอัตราส่วนผสมเข้ากับพวกมูลวัวต่างๆนะครับร่วมกับเศษผักเศษผลไม้ เปลือกไข่บดอารำเข่าต่างๆนะครับ <coughs> เช้านี้เฮาเอาบรรยากาศนะครับเอาบรรยากาศการทำงานภายในครอบครัวเฮานะครับทั้งวันเอาบรรยากาศทั้งวันมาให้พี่ให้น้องเฮาได้รับเบิ่งรับชมกันนะครับซึ่งมื้อนี้ก็เป็นวันเสาร์เนาะ วันเสาร์เฮาก็จะมีทีมงานมาซอยกันทำงานในฟาร์มครับนะครับ ลูกหลานบ่ได้ไปโรงเรียนละพี่น้องนะครับเสาร์อาทิตย์ช่วงนี้ก็โควิดโอ้ยเนาะพี่น้องนะครับโควิดก็หลายนะครับลูกหลานก็ไปโรงเรียนอาทิตย์ละ สองสามวันนะครับ ก็ได้ลูกได้หลานครับพี่น้องนะครับมาซอยการซอยงานในวันหยุดนะครับเดี๋ยวจะเฮาจะให้พี่น้องเฮาได้เบิ่งบรรยากาศการทำงานนะครับในระบบครอบครัวเนาะนะครับ
ครับผมนี่คือบรรยากาศเฮามา เก็บกู้เอามูลไส้เดือนนะครับ แล้วมาเข้ารถนี่ ตัวเล็กไอ้หนูออมคนนี้นะครับจะทำหน้าที่เข็นรถนี่พี่น้องเข็นรถแล้วก็เอามูลไส้เดือน เอามูลไส้เดือนครับไปเข้าเครื่องนะครับ อันนี้เป็นบรรยากาศการทำงานในระบบครอบครัวเฮาพี่น้องนะครับ ซึ่งวันนี้เป็นวันเสาร์นะครับเป็นวันหยุด อ่าหนูออมมาซอยงานครับอ่า อันนี้ก็ ตอนนี้เขาก็กวาดเอาพี่น้องกวาดเอาตัวมูลไส้เดือนนะครับที่เขากวาดตั้งกองไว้นี่พี่น้องคือพี่น้องเห็นตอนนี้นะครับ เขาตั้งกองไว้แล้วก็กวาดใส่ตัวถังครับ กวาดใส่ถังหอบใส่ถังนะครับ แล้วก็เอามาใส่รถเข็นจังสี่เด้อพี่น้องเด้อนะครับ โดยที่เขาใส่มือกวาดเอาเด้อพี่น้องนะครับอย่ามาใส่พัวเด้ใส่พัวส่วน ตัวไส้เดือนนี่ขาดเป็นท่อนเป็นท่อนเลยเด้นะครับ เขาก็ใส่มือเขานี่กวาดเอาตักเอาเอาพวกไอ เอามือเขากวาดใส่ถังเนาะเนี่ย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 พี่น้อง กวาดใส่ถังนะครับ กวาดใส่ถังแล้วเขาก็ใส่รถเข็น อ่าโดยมี เจ้าหน้าที่เข็นรถคือหนูออมนะครับมื้อนี้วันเสาร์ เพิ่นก็มาทำงานนะครับ มาทำงานซอยกัน ช่วงเย็นก็รับค่าแรงกลับบ้านเด้นะครับ ช่วงกลางวันนี่ก็ พอตะเข็นรถได้เที่ยวเดียวอยากกินซาลาเปาละพี่น้องผมเอ้ย
หิว
<laughs> เฮ้
หิว
หิวแล้ว โอ้ยหัวตะมาพี่น้อง เข็นรถได้รอบนึงหิวแล้วหิวซาลาเปาบ่
ใช่
โอ้ยอยากซาลาเปาแล้วพี่น้อง เอามาบวกค่าแรงจักสิเหลือค่าแรงจักบาทบุสามคำมามาหนูมามาทำหน้าที่เข็นรถต่อเร็ว เข็นรถเราไปเข้าเครื่อง จะได้เตรียมร่อนให้ ท่านพี่ท่านน้องเขาสั่งจองมานี่มันสิบ่ท่านเพิ่นมามามาเร็วเร็วเร็ว เออเร็วเร็วเร็วไป จัดการเข็นเข็น อ่าสตาร์ทก่อนในที่ละบรึ้น เออไป เครื่องติดแล้วไป ไปแล้วพี่น้องมาแล้วมาแล้วมาแล้วโอ้หน้าที่ออม
สวัสดีค่ะ หนูชื่อหนูออม วันนี้หนูจะมาช่วยงานที่ฟาร์มค่ะ โดยทำหน้าที่เข็นรถ วันนี้หนูจะได้ค่าแรงกี่บาทติดตามดูนะคะ
มาเริ่ม
เรามาถึงเครื่องร่อนแล้วค่ะ ทำหน้าที่เอาไส้เดือนออกจากเครื่องร่อนนะคะ แบบ
เยอะเยอะมากโอ้
ไหน
ไส้เดือนเยอะมากถังเดียวนะคะ
ไส้เดือนเยอะมากถังเดียวนะคะ อุ้ย มันยังไม่ยัง
ครับผมพี่น้องอันนี้คือบรรยากาศการทำงานนะครับในวันหยุดนะครับของหนูออมเสาร์อาทิตย์นะครับเพิ่นจะมาซอยงานที่ฟาร์ม หนูออมจะเป็นคนเก่งมากเลยพี่น้องนะครับหนูออมเขาจะจับ จับสัมผัสตัวไส้เดือนตั้งแต่เขาเกิดนะครับจับสัมผัสตัวไส้เดือนตั้งแต่เขาตัวเล็กๆนะครับณวันนี้หนูออมโตขึ้นมาอยู่ป สาม ป สี่แล้วเด้พี่น้องนะครับ เสาร์อาทิตย์เขาจะมาซอยงานอยู่ที่ฟาร์มนะครับตกเย็นก็รับค่าแรงกลับบ้านสั้นแล้ว อันแต่ว่ามาเฮ็ดงานนี่อัน ซอยได้แป๊บเดียวว่าแต่พึ่งเข็นรถ <laughs> เข็นรถ รถเข็นพึ่งเข็นมูลไส้เดือนได้เที่ยวหนึ่งอ่าบอกว่าหิวซาลาเปาซะแล้ว
<laughs> นะครับอ่าเดี๋ยวไปหาซาลาเปามาให้เปิ้นกินสักก่อนเด้อพี่น้องเด้อนะครับ
เห็นไหมตัวไส้เดือนเยอะมากๆเลยค่ะ
เนี่ยซาลาเปามาแล้วของหนูอยู่ไหน ของหนูอะไรไส้ ไส้ดำบ่ ไส้สีดำของหนูออมหนูออมชอบ ไส้ดำซาลาเปาครับซาลาเปาจากร้านคุณยายซาลาเปา อำเภอพิบูลมังสาหารเด้อครับพี่น้องเด้อนะครับ เนี่ย คนงานเฮามื้อนี้เข็นรถได้เที่ยวนึงขอกินซาลาเปาว่าซั่นว่า และผมก็ขอขอบคุณพี่น้องนะครับขอบคุณทุกยอดสั่งจองเด้อพี่น้องเด้อนะครับตอนนี้ทั้งสีทองฟาร์มเฮา มียอดสั่งจองคงค้างให้พี่ให้น้องอยู่หกตันครับนะครับตอนนี้ทั้งสีทองฟาร์มเฮากำลัง เร่งร่อนนะครับเพื่อบรรจุ กระสอบนะครับส่งพี่ส่งน้อง ซึ่งยอดสั่งจองณมื้อนี้นะครับยอดสั่งจองณวันนี้ พรุ่งนี้นะครับมื้ออื่นวันอาทิตย์เนาะนะครับ พี่น้องทั้ง อำเภอกันทรลักษ์ครับนะครับจำนวนสองตัน แล้วก็วันพุธที่จะถึงพี่น้องทั้งอำเภอขุนหาญครับ นะครับจังหวัดศรีสะเกษ อีกสองตัน จากนั้นณเมื่อนี้ทั้งสีทองฟาร์มเฮาก็เร่งมือเต็มที่นะครับส่งส่งข่าวถึงพี่ถึงน้องที่สั่งจองไว้เด้อพี่น้องเด้อนะครับพี่น้องทั้งอำเภอ กันทรลักษ์นะครับพี่น้องทั้งอำเภอขุนหาญนะครับตอนนี้เฮากำลังเร่งร่อนกำลังเตรียมกรอก รอส่งพี่ส่งน้องอยู่เด้อพี่น้องเด้อนะครับ เราทำตามสัญญานะครับทำตามสัญญาที่เฮาสัญญากันไว้วันนัดกันมื้อนั้นมื้อนี้นะครับทั้งสีทองฟาร์มเฮากำลังเร่งมือเต็มที่นะครับ สำหรับมื้อนี้เฮานำบรรยากาศนะครับนำบรรยากาศการทำงานร่วมกันนะครับภายในครอบครัวเฮามาให้พี่ให้น้องเฮาได้เบิ่งได้ชม อ่ามื้อนี้ก็ได้ หนูออมนะครับมาซอยงาน ที่หน้าฟาร์ม หนูออมนี่มาแต่เช้าเท่าค่ำอ่าใกล้จะได้ ใกล้จะได้จ่ายค่าแรงแล้วครับ <laughs> อ่า ตอนนี้ก็ค่ำแล้วนะครับค่ำแล้วหนูออมเตรียมจะกลับแล้ว เดี๋ยวเรามาเบิ่งว่าหนูออมจะได้ค่าแรงมื้อนี้จักบาทพี่น้อง
เอาตังมาจะกลับบ้านแล้ว
ครับผมได้เวลากลับบ้านแล้วบัดนี้จ่ายค่าแรง จ่ายค่าแรงคนงานก่อนหนูเอากี่บาท
เอา ใหญ่
จ่ายค่าแรงออมนะครับเนี่ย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  นี่เอาไป
โอ้ยแค่สองบาท โอ้ยแค่สองบาทหนึ่ง
ครับผมพี่น้องนะครับตามปกติแล้วหนูออมเขามาทำงานเขาก็ต้องได้รับค่าจ้างนะครับ ค่าแรงหนูออมโมเมนต์สองบาทดอกพี่น้องนะครับ ตามปกติแล้วเขาจะโอนเข้าบัญชีไว้ให้หนูออมเพื่อให้เขาเป็นทุนการศึกษาในวันข้างหน้านะครับ เพื่อให้ลูกให้หลานเขาได้รู้ว่า กว่าจะได้เงินมาแต่ละบาทนะครับเขาก็ต้องลงแรงก่อนก่อนจะได้เงินนะครับ ค่าแรงหนูออมวันนี้จะอยู่ที่ห้าร้อยบาทนะครับเราจะโอนเข้าบัญชีให้หนูออมนะครับ อันนี้แกล้งเพิ่นเล่นซื่อๆดอกพี่น้องนะครับแกล้งเพิ่นเล่นนะครับอันนี้เฮาก็นำบรรยากาศ การทำงานในระบบครอบครัวมาให้พี่ให้น้องเขาได้เบิ่งได้ชมกันนะครับ หนูออมทำงานวันนี้มีค่าแรงค่าตัวอยู่ที่ห้าร้อยบาทนะครับเราจะโอนเข้าบัญชีให้เขานะครับ เพื่อให้เขาเก็บไว้เป็นทุนการศึกษาในมือข้างหน้านะครับ ขอบคุณพี่น้องขอบคุณทุกการรับชมนะครับขอบคุณพี่น้องหลายๆเด้อพี่น้องเด้อนะครับสำหรับคลิปนี้ลาพี่ลาน้องไปก่อนละครับนะครับสวัสดีครับ